ตราบใดที่เป็นมนุษย์ลูกมันมีจุดพลาดจุดอ่อนจุดที่เราไม่เก่งมันเกิดขึ้นได้แต่จงภูมิใจว่าน้องเดินมาไกลแค่ไหนแล้วอย่ามองแต่สิ่งที่ขาดอย่ามองแต่จุดที่พลาดโอเคปะพอฝึกไปนานๆมันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะที่แบบโอ้สิ่งที่เราทำได้ดีขึ้นเก่งขึ้นมันดูเหมือนนิดเดียวอะ ลองเปลี่ยนโฟกัสลูก ตราบใดที่น้องยังลงมือทำ ยังคงมุ่งมั่นในสิ่งนั้น ยังคงโฟกัสในสิ่งนั้นน้องเก่งขึ้นแน่นอน แต่แค่มันอาจจะอยู่ในระดับที่ ไม่ได้ตรงที่เราคาดหวัง เพราะเราเปลี่ยนโฟกัสไม่ได้มองว่าเราพัฒนาอะไรแต่มองว่าเราพลาดอะไรจุดอ่อนคืออะไร พอโฟกัสมันเปลี่ยนนะมันก็เลยแบบทำให้จิตใจมัน <laughs> ภาวะพะวงท้อแท้อะไรอย่างเงี้ยกลับมาตั้งสติเนาะเราลองมองในสิ่งที่เราผ่านมาบ้างโอเคไหมเป็นกำลังใจให้ลูก รู้ว่าตอนนี้ก็อาจจะมีเหนื่อยล้าท้อเกิดขึ้นได้ธรรมดามนุษย์ลูกก็ ช่วยกันฉุดช่วยกันรั้งช่วยกันดึงให้เรามีพลังบวกในการใช้ชีวิตต่อนะ จะผิดจะหลุดจะพลาดเรื่องธรรมดาแต่เราจะลุยต่อเก่งขึ้นในทุกวันยืดอกรับแบบแมนๆอยู่กับมันให้ได้ไม่ดิ่งไม่จมแล้วไปลุยต่อ